เดี๋ยวผมไปหัดขับเครื่องบินก่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับผม
ฝึกขับก่อน
แล้วนี่เป็น EP 2 ของสักกรินนะครับผม ซึ่งลืมเลย <laughs> ว่าเราต้องตัด EP 2 เพื่ออัพให้นะครับผม ก็เพิ่งจะมีเวลาว่างตัดเปล่าจริงๆขี้เกียจตัดแหละ ก็เหตุการณ์ต่อจากปลายคลิปที่แล้วนะครับผมใน EP ที่ 1 นะครับว่า ผมไปฟาร์มอิฐนะครับผมคนเดียวนะครับที่ B0 ก็เหตุการณ์ก็นี่ฮะ ขี่รถออกจากบ้านนะครับ ไปฟาร์มอิฐแล้วรถมาติดในป่า บ้าที่สุด ก็ในคลิปนี้นะครับผม เสียงพูดของผมนะครับ อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะมีแค่เสียงพูดของเพื่อนนะครับ เพราะว่ายังเป็นคลิปต่อเนื่องที่ไฟล์ที่ผมอัดนะครับ มันมีปัญหาไมค์ที่ผมใช้มันไม่ detect เสียงผมนะครับแต่ท้ายคลิปอาจจะมีเสียงผมบ้างนะครับ
ความเร็วสัก 150 มาแต่ไกลๆก่อน
ต้องขออภัยใน เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆครับในการอัดคลิป ก็เรามาทำรถหายในป่าครับ แล้วก็ผมก็ไปฟาร์มอิฐนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ก็คราฟกล่องแล้วก็โยนอิฐใส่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  ซึ่งตอนเนี้ยเพื่อนหลายๆคนยังไม่ได้ on ครับในเซิร์ฟ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ คุยกับเพื่อนไปด้วย แต่คือเสียงที่เราใช้งานใช้ในการอัดนะครับ เสียงมันไม่เข้านะฮะ เสียงผมไม่เข้าไปได้ด้วยนะฮะ อัดเสียงผมไม่ติด ก็เลยได้ยินแต่เสียงเพื่อนนะฮะ เราก็ฟาร์มตั้งแต่ หัวค่ำนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตั้งแต่กลางวันนะฮะ ยาวจนถึงกลางคืนฟาร์มอยู่ที่โรงอิฐนี่น่าจะประมาณสักเกือบ2
อืม
3 4 ชั่วโมงได้ครับ ก็คือค่อยๆเก็บอิฐไปเรื่อยนั่งคุยกับเพื่อนไปเรื่อยนะครับ
ที่มันร้องตื่นกลาง
เพราะชั่วโมงนั้นคือแบบ
แต่ไม่
เพื่อนหลายๆคนก็ยังไม่ on นะครับผม จนเก็บอิฐได้ทั้งหมด 6 กล่องครับ ขณะนั้นเพื่อน มีเพื่อนอีกคนก็
มีคน
on เข้ามา ในปาร์ตี้ละ ก็กำลังถามว่ามี skill ขับรถไหม จะให้เพื่อนกับ
โอ้ยลบติด
ขับรถนะครับ มารับอิฐเพื่อเอาไปอัพบ้านนะครับ
โอ้ยยิงคนติดลบอีกแล้ว
ก็ซึ่งผมกำลังจะย้ายนะครับ กองอิฐนะครับที่ฟาร์มเสร็จแล้วย้ายออกจากโซนพื้นที่นะครับเพื่อจะได้รถขนสะดวกสะดวกนะครับย้ายออกจาก ในโรงอิฐนะครับไปใกล้ๆกำแพงนิดนึงครับเวลารถออกมาจะได้ สบายสบายครับเก็บแล้วขึ้นได้เลยและจังหวะนี้ก็คือ
โหหนักนะ เอาตามความจริงแค่กล่องอย่างเดียวก็หนักแล้วนะของข้างในกล่องอีก นึกสภาพว่าในกล่องมี Barrett สัก5กระบอกจะถือคนจริงจะถือยังไง โดนเหรอโดนเหรอ โอเค โห A0 ไง จะขับรถไปช่วยยังไงอยู่
นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนะครับผมโดนดักยิงนะครับ จะสังเกตได้จะมีตัวผู้เล่นอยู่ ทางท้ายรถนะครับวิ่งอยู่ ก็โดนดักยิงนะครับ
<chuckles> ไม่เป็นไร
กำลังขาออกไปแล้วแบบ ในใจนี่แบบปรี๊ดมากครับเพราะว่า
อ๋อ
เราฟาร์มอิฐมาเกือบ 3-4 ชั่วโมงนะครับผมก็นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆแบบแล้วมาโดนแบบจะโดนอิฐง่ายๆอย่างนี้เหรอ
แต่กล่องยังอยู่ใช่ไหมอ๋อมันมาดักหน้ากล่อง regroup บ้านก่อนก็ได้แล้วก็ขับรถไป หรือ <chuckles> ทำอะไรไม่ได้อะถ้าไม่ไปก็ต้องเสียกล่องอะ ถ้าไปก็2คนอะ แล้วหนูไม่ใช่ตัวหน้า เข้าไปยิงด้วยมันก็ยังไงอยู่ เต็มที่ก็ไปเฝ้ากล่องให้ได้อะ
แล้วก็ตอนนี้ในทีมก็จะเหลือแค่ผมกับคุณมีนะครับผมเป็นมือสไนนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้เล่นระยะประชิดนะครับผมก็ต้อง
ได้
เอาไงวะ2คนก็2คนครับก็เลยแบบตัดสินใจว่า
มัน
จะกลับไปเฝ้าอิฐกลับไปทวงอิฐคืนนะครับผมก็เลยเป็นเหตุการณ์ของในคลิปนี้นะครับผมก็ตามนี้แหละครับผมจะอธิบายเป็นช็อตบางฉากบางช่วงนะครับ
พวกพี่มันช้านะมาทันใช่ไหม
ไป MP5 ก็บอกเดียวนะ
ซึ่งจะไม่มีเสียงผมพูดในเกมก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ
ลงไม่ได้วะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวปักธงเดี๋ยวไล่เอง ไปก่อนเลย
เอา M16 ไปดีกว่าวะ
จากนั้นก็จะมีน้องอีกคนนะครับออนเข้ามาพอดีก็ให้หักคอแล้วโดดลงมาที่บริเวณหลังอิฐนะครับผม ก็พยายามจะเข้าไปเช็คกล่องอิฐนะครับซึ่งกล่องอิฐยังอยู่นะครับ
คุณออมซ่อมรถได้ไหม
เขารูทแค่
อืมอ๋อไม่มี engineer
ปืนกับเราของเราไปนะครับผม
โอเค
โกดังหน้าขวานี่เหรอพี่
อืม จริงๆกดบ้านเกิดบ้านแล้ว reload มาก็ได้นะ
ผมอยู่ sector 5เลยนะ
โอเคอุ่นใจ
โอเคแสดงว่ามันลากกล่องมาแล้ว
อ่ะสองกล่องยังอยู่เหรอ
เอา
เอ้า
ซึ่งกล่องอิฐยังอยู่ครบหมดทุกกล่องนะครับ6กล่อง เราก็เลยว่า เราจะขนอิฐพวกเนี้ยกลับบ้านไปให้ได้ก่อนครับ
โอเค เราล็อกทุกกล่องใช่ไหมตาแมว
ยิ้มละ
มันน่าจะลากไปไม่ไหวอะ
ยิ้มแล้วล่ะตาแคทยิ้มละ <chuckles>
อืม
ถึงของยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
โค้ชหลักเป็นเฟรดดี้แล้วนะเพราะว่า
ใช่แบบรีบขนไปเลย
อืม
ให้ผมหักไปบ้านปะล่ะเอารถมาใหม่ โอเคเดี๋ยวผมเอากระบะออกมา
เราก็เลยพยายามนะครับลากกล่องอิฐออกมาในไกลจากพื้นที่ลงอิฐหน่อยนะครับผมมาบริเวณปั๊มนะครับผมแล้วน้องก็บอกว่าเจอรถจอดที่บริเวณปั๊มนะฮะ
เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันรถก่อน
มีสองอย่างไม่มีหมาก็ดิดตัวหนีเลย
นี่รถเราเหรอพี่ที่จอดอยู่เหรอพี่ ที่ปั๊มอะไม่รถกระบะ
อ้าว
ของมันดิ
กระบะ
กระบะ
ไม่ใช่ดิ
มัน
กระบะ
นี่แหละที่จอดเปล่า
เออคุณมีได้ยินเสียงเมื่อกี้หรือเปล่า
ตรงไหนอะ
กระบะเนี่ยพี่เห็นปะกระบะแบบมีเครื่องข้างหน้า
เออ
พี่มานั่งนิ่งบนรถปะเสื้อส้มปะ ใช่ปะพี่ใช่
ยิงดิยิงดิยิง
เอาไง
ยิงยิงดิยิงดิ
ดิยิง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 
ยิงดิ
ปืนกลอะผมไม่ได้อะไกลมาก
ยิงดิ เออยิงเลย เอาวิ่งเข้าไปชาร์จเลย
stealth เข้าไป stealth เข้าไป
ไม่เป็นไร
ผมเข้าให้ปะพี่
มีตาแก๊สอยู่ตัวนึง
อ่ะพี่ยิงก่อน
ไม่ไหวบอกนะคะเดี๋ยวกลับไปช่วย
นั่งนิ่งด้วยพี่
มันดิสออกเปล่า เอ้ยมันไอ้นี่เปล่า
ตาย
AFK เปล่าตายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมวิ่งเช็ครถนะพี่
เผื่อมีเพื่อนซุ่มดูอยู่
แต่มันชื่อส้มเลยอะ
เช็กล็อกรถก่อนถ้าไม่ล็อกขับออกเลยไม่ต้องสนใจอะไรเลยล็อกขับออกไปเลย
รถล็อกครับ รถล็อกรถล็อก
โอเค
ล็อกพี่ล็อก
ซึ่งเขาน่าจะ AFK อยู่บนรถหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผม
เอาออกไปรอหน้าถนนเนาะ
เราก็เลยทำภารกิจเราต่อครับคือการเอาอิฐทั้ง6
อ่าฮะ เดี๋ยวโคบตรงนี้ให้
มีอะไร
กล่องกลับบ้านครับ
มีอะไรเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
รอจนเช้านะครับกว่า สมาชิกทีมจะมาเสริมนะครับเอารถมาขนอิฐ
ไม่มีล็อกคุณวินถอดออก
เอ้า
อ้าวนึกว่าดึงล็อกจากบ้านมาอืม
ลืมไงลืมไงเมื่อกี้คุณวินบอกแล้วแหละลืมรีบ
สองก็สองกว่าเพราะว่าผมเคยไปขนให้ตาแคทอยู่จำได้ป่ะที่ผมไปขนกับฟิว ที่ตาแคทเก็บไว้ห้ากล่องอ่ะแล้วผมไปขนกับไอโอมตอนเช้าอ่ะ
ไม่รู้ไหน ขวาขวาพี่ขวาขวาขวาไม่ใช่ซ้าย
แป๊บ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 รถมัน
พี่เอา
ถูกฝ่าใช่ไหม
ขับมาปะ
เอามาอยู่แต่เอามาแค่ มีเดียมมั้ง
เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ๊ยมีคนยิงใน
อ๋อ
ในขณะที่เราคุ้มครองอิฐกล่องที่เหลือนะครับผมเพื่อรอเพื่อนขับรถ
โอเค
อ๋อเห็นแล้ว
อีกรอบนะครับวน2รอบ3 รอบนะครับวนกลับมารับอิฐนะครับก็
ตรงไหนอะ ตรงนี้เลยนี่
เจ้าเดิมเลยครับผม คนที่นั่งอยู่บนรถนะครับที่เรายิงตายไปที่ปั๊มนะครับผมก็น่าจะกลับมาเอารถนะครับผมแล้วเข้ามาในพื้นที่นะฮะ
เห็นไหมขวาพี่ถ้าเจอก็
กี่โมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวมันตับ
หันหันให้ผมยิงนะ
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหน
ขับรถออกขับรถออก
ใช่ขับเลยขับเลยขับเลย
แป๊บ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 
จากนั้นเพื่อนเขานะครับที่โดนยิงนะครับเขาก็เรียกเพื่อนเขามาเติมนะครับผม
ฝั่งไหนตาแคท
เจ็บป่ะตาแคทมันยิงเมื่อกี้เนี่ย
ยอมผิดทางพี่อ๋อลืมบอกว่าจำทางได้ แล้วก็ขวานะถ้าเจอทางแยกแยกนิดนึง
หลังปั๊มเลยเหรอ
อะ บ้านอยู่แค่นี้ มันอยู่ในบ้านแหละหนูว่า
เราก็ได้อีกหลายกล่องกลับไปบางส่วนบ้างแล้วครับก็พยายามจะ
ไม่ต้อง
แล้วก็เดี๋ยว
หา
ไม่ต้องตามหาแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เลี้ยวขวาได้ไหมพี่
มุมเล่นนะครับผมไล่พื้นที่ครบพื้นที่แล้วก็มาเจอบ้านเขาที่อยู่หลังปั๊มนะครับผมซึ่งอยู่ใกล้บ้านเขามากเรา
เรดเลย มีคนยิงข้างๆเลย แม่
เสียงปืนผมเหรอ
ก็เลยต้อง
อยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่องมันอยู่ตรงกล่อง
พยายามรีบขนอิฐแล้วก็ถอนให้เร็วที่สุดครับ
มันอยู่ตรงกล่องเลยมันอยู่ตรงกล่องเลยจะตายจะตาย
ตรง ตรงไปไอ้ซ้ายพี่
ตายแล้วตายแล้ว
ซ้ายซ้ายเปล่าวะ
อยู่ตรง หลบไม่ได้ ตายแล้วตายแล้ว
อาซ้ายครับพี่ซ้าย
เอารถจอดไว้ก่อนก็ได้ ยังเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ตัวใหม่ตัวใหม่
พี่หาแอบแถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลงตรงนี้พี่
กำลังจะถึงแล้วค่ะได้ยินเสียงปืนแล้ว
ถามเขาเปล่า อะไรไม่ใช่หรอก
รถอยู่ไหนอะพี่กี่คันอะ
รถอยู่ก่อนถึงข้ามสะพานอะ
สะพานกลาง
อยู่ ใช่อยู่ในวงแดงอะใกล้ใกล้ๆบังไอ้บังเกอร์อะ
โอเค
อืมจังหวะมันหลุดเราไม่รู้ด้วยว่ามันวิ่งไปไหนไม่ได้ยินเสียงเท้า พอเข้ามาที่แม่งอยู่ใกล้ตัวแล้ว
หาศพไม่เจอหรือเปล่า
ศพผมโล่งกว่าคุณมิน
เจอแล้วเจอแล้ว search หมดแล้วของเขาอะ
ไม่ ไม่หมายถึงมันหาศพ ใช่ไม่เจอ
อ๋อ
ศพมันหาย
รีเซิร์ฟรีพอดีอะเมื่อกี้
เปิด
เช็คเช็คปั๊มยูให้หน่อยดิเดี๋ยวไปเติมน้ำมันปั๊มยู
เดี๋ยวรอรถเจอ ปักธงไว้ให้นะไอ้รถมอไซค์อะ
ก็นี่ก็เป็นอิฐก้อนสุดท้ายนะครับผมหลังสุดท้ายนะฮะที่เราขนกลับนะครับผมแล้วจากสภาพน้ำมันเราวิ่งไปวิ่งกลับแล้วเราเติมน้ำมันในปั๊มหมดไปเยอะแล้วครับแล้วเราเจอรถที่ปั๊มฮะ
เนี่ยมันก็ วางได้ ไม่เอาจะเอามาใส่รถ
เฮ้ยเสียงคนปิดประตูรถ
ขวา
เอาเปล่า
เข้าทางหมู่บ้านอะ
ใส่
พี่จะอ้อมลงล่างเลยเหรอพี่ ไกลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาที่ตัดก่อนเพราะว่าป่ามัน
มันอยู่ตรง
มันไปมันหนีว่ามันหนีว่า ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันขับออกจากปั๊มไปประมาณ หรือว่ามันมองไม่เห็นสุดขอบสายตาวะ
เอ้า
นี่เก็บก่อนก็ได้
รถหาย
ไปดิ รถหาย
ใช่ใช่ใช่
เงียบเงียบเงียบให้เขาก่อนเงียบให้เขาก่อน
คุณออมคุณออมอย่าเพิ่งหัน คุณออมอย่าเพิ่งหันเอาเปอร์เซ็นต์เยอะไปเก็บก่อนก็ได้
โอเคโอเคเห็นแล้ว มันชนผมว่ะ เออ
หนู
เออมาถอยกลับมาศพผมนะครับ
ขยับมุมไม่ทันนะครับผมแล้วก็เพื่อนโดนเหยียบไส้แตกนะครับ
นี้ไม่ขึ้นรถไปด้วย
เนี่ยถ้ามาก็มีสามไงพี่หน้องเมื่อกี้เนี่ย
เรียบร้อย
เออ
นับเป็นครึ่งพอพี่อ่ะ
ไปดิรถไปไหน
มาเฟดดี้กลับมา
พักหายเหมือนพี่แคท
เป็นไงพูดบอกเจอคนเจอจริง
ทบสปริง ไอ้ เดี๋ยวนะ
แม่งรถกูหายไป2-3 คันเลยวันนี้
ไอ้นี่
เออจริงๆเมื่อกี้น่าจะจอดกลางสามแยกเลยเฮียเพราะมันไม่คิดสู้เราอยู่แล้ว
เนี่ย
แล้วน้ำมันปั๊มนี้ก็หมดด้วย เราก็เลยต้องจำใจไปปั๊มถัดไปครับ
กะเลี้ยวเข้าไปขับชนแม่งเลยเมื่อกี้เลย ใครลงรถก่อนก็ได้เปรียบอะ
เอาน้ำมันไปให้ไหม
ได้ครับ
ก่อนก็ได้
หาถังน้ำมันแป๊บ
เดี๋ยวผมวิ่งไปทอยปั๊มเองอะ
ไม่ได้หรอวะ
ซึ่งน้ำมันก็ไม่ถึงปั๊มครับ เราเลยต้องวิ่งทอยน้ำมันกันครับ เพื่อไปเอาน้ำมันที่ปั๊มกัน
เฮ้ยมีคนมาเติมแต่แคท ใช่ น้ำมันเหลือครึ่งปั๊มเองอะ
เดี๋ยวอ้อมขอกินแป๊บนึงนะ
เหี้ย
คนนั้นเข้าไปเจอเสียงปืนตลอดเวลาเลยอะ
อืม
ชีวิตนักรบอะเอาดิ อุ้ย
และในระหว่างขากลับนะครับผมเราได้ยินเสียงปืนนะครับผม
ไปดิสามแยก
อุ๊ย
ในจังหวะที่กำลังจะเอาน้ำมันกลับเติมนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจว่า น้ำมันเติมทีหลังได้ครับ การภารกิจฆ่าคนต้องมาก่อน
นึกว่าห้าคนตกใจ
มีค่ะ มีเสียงเหมือน M1 อะกระบอกนึงอะ
เอาวะ
เหี้ย
เขายิงกันอยู่หรือเปล่า
ไม่เสื้อมันสกปรกนะวะ
ไปซักดิพี่
คุณออมลองใส่นี่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเจอแล้ว
ใส่
ตะแคทล้อม
เอาไว้
ซ้ายซ้ายซ้ายตะแคทวิ่งอยู่ ตายหนึ่งโกด
ไม่ออมอยากไปบู๊กับเขาจังวะ
นี่กูซักแล้วเหรอ นี่คือซักแล้วเหรอสีมันคือสีนี้เหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ อันนี้เกมอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวออมส่องเฟซก่อนนะ
อุ้ยโดนเฮ้ย
อุ้ยโหเกือบวิ่งเข้าบ้านละ
3 4 3 4
รับหน่อยค่ะ
เห็นวิ่งอยู่3 4
หน้าประตู
ตายหนึ่ง
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามยังไม่ตาย
เฮ้ย เฟรดดี้แล้ว พี่อยากไปบู๊กับเขาจัง
ไป
ผมเจ็บ ใช่ C2 สองอัน
เฟรดดี้ไปปะ
จุดส้ม
พี่อ่ะพี่
แป๊บนึง
ไปอาบ นะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
พร้อมพร้อมพร้อม
คือมันมีไอตัวปืนพกโคบอยู่อ่ะผมเก็บไม่ได้เก็บโดนเลย
คนละกล่องกัน
ใช่โดนสองนัด ตีสองขาและแขน
พี่ ดิ
ออมก็เห็นรถสั่น
ได้
โอเค
พี่ตั้งใหม่เลยอันนี้มันใช้ของเยอะ
ไม้
อ่ะแล้วคุณ ดีเลอร์ไปไหน
สวย
ก็หลังจากไฟได้สักพักนะครับ2คนแล้วก็เพื่อนของเรามาเติมนะครับ
ผมพันได้ละแต่ต้องนอนรีโคฟ ใครมีแม็ก AK มาเผื่อมั้งครับ
ออมมาเอาแต่ UMP
เดี๋ยวมีคนวิ่งเดี๋ยวผม
ฟังภาษาไทย
สองตัวสองตัวสองตัวมองมาทางผมเลยเงียบเงียบแต่ใช้ข้างหน้าเจอ
ตายหนึ่ง
สอง
ตายสอง
คันอยู่คันอยู่คัน
ตายสอง
อยู่
นี่อยากพูด
ไอตัวฝั่งตรงข้ามถนนที่ตะแคทยิงตายตรงไหนวะ
ผมเจอศพแล้วเนี่ยพี่
จัดขอใส่เสื้อผ้าหน่อยเถอะหนาว
มันจะมาอีกป่ะพี่ น่าจะแล้วปะ ไม่น่าจะมาแล้วปะเพราะว่าของมันไม่มี
เป็นพอยต์เหลือน่าจะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ100หน่อยๆเพราะเมื่อกี้ได้27
จบไฟเราก็เลยต้องถอนครับเพื่อเอา อิฐกลับบ้านก่อนนะครับผม
กำลังกลับบ้านค่ะ
มีรถอยู่ด้านบนกระบะสีดำตรงปราสาทด้านบนหลังบ้านเรา
ก็ในที่สุดอิฐก็เดินทางถึงบ้านครับ ในเหตุการณ์จริงคือมันยาวกว่านี้มากๆครับไฟกว่าจะเก็บนะครับผมจากนั้นเราก็ มาฟาร์ม ปูนเขียวนะครับผมหินเขียวนะครับไม่ใช่ปูนเขียวนะฮะก็มาฟาร์มปูนเขียว เข้าบ้านนะครับเพื่อไปอัพบ้านต่อเป็นขั้น4และขั้น5ในต่อไปครับเราก็โยกย้ายมาฟาร์มปูนแดงที่ Factory ด้วยฮะ
คงยิ้ม
ที่ map ผมไม่โหลดเลยแล้ววันนี้ไม่เห็นอะไรเลย
มันมีบ้านอยู่หลัง Factory นะหลังนึงบ้านใหญ่มาก
ใช่ใช่
ถึงพี่แซมยังวะเนี่ย
อันนี้ถึงแล้วฮะอยู่ประตูฝั่งนี้
หลังจากนั้นก็มีการไปลงคิวบ็อกบ้างครับเพื่อหากระสุนแล้วก็ปืนเพิ่มเติม
They say the more the merrier. So let's make it a party.
วันถัดมาครับผม ทางหัวหน้าทีมเราได้ไป scout บ้านหลังหนึ่งบริเวณ C1 นะฮะ เราก็เลยว่า จะ raid บ้านหลังนี้หน่อยครับผมการเข้ามา raid ของเราคือเราตั้งใจมา raid แค่ไขบ้านเอาของนะครับผม เราจะไม่ raid แบบไล่ที่นะครับ
ขับรถ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ยังไงพี่เรา raid เอาของอย่างเดียวนะพี่เราไม่ทุบอะไรเขานะ
ไม่ทุบไม่ทุบ
เราแค่ทุบเตียงอย่างเดียวนะเราไม่ทุบอย่างอื่นเขานะ เล่นแค่โหลด raid เอาของพอไม่เล่นไล่ที่
มันมีไอ้นี่โคตรเยอะเลยอะไอหินรับ
ใครขับเครื่องบินวะว่าเราอะ
มีด ไม่มี
ไม่มี
สองลำเลยพี่สองลำเลยว่าเราสองลำ
ถอยเลยพี่ระวังมันโดดลงนะระวังโดด
ไม่เป็นไรเตียงเราอยู่นู่นเดี๋ยวถ้ามีเศษบ้านเราหักคอกลับได้ สองลำเหรอ
ไปโฉบมาอยู่นะ
สองลำเหรอ
ระวังนะถ้าเจอไม่มีชื่อยิงเลยนะ
เดี๋ยวระเบิดเหรอ
ยอมไม่ได้มีตามล่า
ใครเหยียบระเบิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
search ศพ
อ้อมเกิดบ้านก็ได้นะ
เกิด sector หรือเกิดบ้าน
อ๋อระวังด้วยนะเผื่อเขามีเพื่อนเขาฟาร์มอยู่ด้านนอก ตอนนี้แท็บไม้ขึ้นละ
ไปแล้ว
มันระเบิดไม่ใช่รถเราใช่ไหมเนี่ยพี่
รถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์
เครื่องบินผ่านเรา
เสียงรถมาเสียงรถมา
เครื่องบิน
เครื่องบินสองลำนี้ไปแล้วอ่ะ
ไปยัง
และผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตจังหวะนี้ดีๆครับผมในขณะที่เรา raid อยู่นะครับผมจะมีการพูดคุยในปาร์ตี้บอกว่า มีเครื่องบินนะครับวนอยู่ที่บริเวณบ้านเรานะครับ
พี่มันจอดแล้ว
เอาเกิดพื้นที่
เสียงเหมือนลงจอดนะ
ไม่
เตียงหน่อยล็อกเตียงหน่อย
บินผ่านเฉยๆเจ้าของบ้านบอกว่าพี่
ผมว่าเจ้าของบ้านวะ
พอเหยียบคอมปุ๊บมันล่อนกลับเลยอะ
ใช่นั่นแหละดิ
เนี่ยยิงกลับด้วยเจ้าของบ้านพี่
อีกลำมาแล้วพี่
แล้วก็มีเครื่องบินนะครับผมบินผ่านลายบ้าน raid ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า
ล็อกเตียงล็อกเตียง
ทำไมเขารู้นะครับว่า เรา raid บ้านนี้อยู่เดี๋ยวเรามีเหตุผลใน EP ที่2
ยิงยากพี่
EP ที่3นะครับผมในคลิปถัดไปนะฮะ
ถ้ามันโฉบ
เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียว
มีคนโดดร่ม
ครับผมในคลิปถัดไป
ออมโดด
อ๋อออมคุณออม
ออมไม่เกิดบ้านเหรอ
ก็เขาบอกเครื่องบินกลับไปแล้ว
สองลำบินอยู่บนหัวเราเนี่ย
ก็เอาเขาเอาเครื่องบินมาบินโฉบนะครับบนแล้วก็ยิง ซึ่งผมไม่รู้ได้ไง ไม่รู้นะครับว่าเขารู้ได้ไงว่าเรา raid บ้านนี้อยู่นะครับคือลักษณะการบินคือจะตั้งใจมาโฉบบินดูบ้านนี้โดยเฉพาะเลยครับเรารู้ว่าเรา raid อยู่แล้วก็ยิงกอกอัดลงมาเลย
โอ้บ้านเลด3กล่องพี่
ไหนพี่เดี๋ยวผมเก็บ
เอาเฟดดี้ไม่ล็อกก่อนนะ
ล็อกดิ
ไม่ใช่
พี่ไปล็อกก่อนเดี๋ยวพี่เก็บให้
เฮ้ยเข้ามา
มีคนเกิดเหรอ
ตายพี่
ล็อกไว้
โจสเลเยอร์ล็อกเตียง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 
ตาใช้ที่เหยียบตาใช้เมื่อคืนเลยเนี่ย
เตียงนี้พี่ล็อกเอง เป็นล็อกชั้นล่าง
เดี๋ยวพี่ขอตะโขบแล้ว นี่พี่มา
อยู่เตียงนี้อยู่เตียงนี้อยู่เตียงนี้
ตายแล้วหนึ่งไอฟิวยิงตายแล้วหนึ่ง
เจ็บยิง
เฟดดี้เฟดดี้
แล้วทำไมถึงไม่ยิงเตียงมา
เฟดดี้ดูโถงนอกเฟดดี้ดูโถงนอกไว้
เตียงมัน
ได้พี่ได้
ตะปืน
นอกเลยใช่ไหม
ดูข้างนอกไว้ดูรอบนอกไว้มันมีตัวเกิดตรงรถแดงที่จอดอยู่คันหนึ่งอะเฟดดี้
ได้ Barrett ก็คุ้มแล้ว
ไปชมบ้านมันจัด
ยางรถทิ้งเลย
ที่มันจัดเว้ย
มันยิงโอ้โหฟิวเกือบตาย
เฮ้ยที่มันมาตรงไหนอะบอกให้เฟดดี้ล็อกข้างนอกเฟดดี้วิ่งไปไหน
ขอพยาบาลหน่อยพยาบาลพยาบาล
ผมก็อยู่ข้างนอกนะพี่
มันวิ่งเข้ามาจากโถงเลย
ลั่นบ่อยเกินเอ้ยผมโดนเกิดมาจาก
เข้ายังไงให้โดนอะ
บ้านผมเตียงล่างพี่บ้านผมเตียงล่างบ้านซ้ายทาง
นอกบ้านตาย
ไม่เกิดเตียงบนแสดงว่าห้องล็อกเป็นห้องเตียง
เล่นกันเองนะในบ้านผมเข้าไปเล่นด้วยไม่ได้นะผมล็อกนอกหน่อย
ผมล็อกนอกพี่ของขายหมด
ถอนกันเลยนะพอแล้ว
พอแล้วก็ถอนเลยพี่
ถอนเลยถอนเลย
สตาร์ทรถคันหนึ่ง
ออมขึ้นรถไม่ได้
ไม่ตอนนี้ของส่วนมากอะไปกับรถคันที่คุณออมไปเหรอแซม
ใจเย็นๆนะคุณออม
แล้วยังมีของที่ต้องเอาไปอีกไหมพี่
ไม่มีแล้ว
ออกเข้าใหม่
ไม่มีก็ถอนเลยพี่รถไม่ต้องก็ได้ เราไม่ได้ต้องการรถนี่
ถอนคนอื่นถอน
เพราะว่าของส่วนมากเราเอาขึ้นรถคุณออมไปหมดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเอางั้นเอาแค่นี้แหละพี่ให้เขาเล่นต่อหน่อย
ใครยิง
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 ไม่ไหนวะ
ฟิวโดนยิงเหรอ
ยิงจากหน้าต่างใส่ผม
พี่แซมโดนยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โดนไม่โดน
ผม
อ๋อฟิวโดนฟิวโดน
ฟิวออกมาได้ป่ะ
ออกได้ป่ะฟิวอะ
เจ็บป่ะ
เจ็บขาเหรอ
ฟิวเอา
ยิงโดนขาผม
วางข้างล่างวางข้างล่าง
อันไหนพี่เดี๋ยวผมโค้ให้
ตาชัยถอนออกไปไกลแล้วใช่ไหม
ไกลแล้วอยู่อีกฝั่งของสนามบินละ
โอเคครับ
จอมเข้าไปยังอ่ะ
ฟิวถอนได้ยัง
เห็นนะผมเข้ามาทางเดิมอ่ะ
ถอนออกไปก่อนถอนออกไปก่อน
ปล่อย
ถอยออกไปก่อนเดี๋ยวพี่ล็อกให้
เดี๋ยวนะ
ถอยออกมาเรื่อย
หลังจากเรา raid กันเสร็จนะครับผมปะทะกับเจ้าของบ้านเล็กน้อยนะครับเราได้ของเท่าที่จำเป็นเราก็ถอนกำลังออกจากบ้านที่ raid นะครับผม
ๆแต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้น เอา bye bye สหายที่รัก
นั้นนะครับผมเราก็เอาเครื่องบิน scout ดูนะครับว่าไอ้บ้านที่มาขับเครื่องบินวนเรานะครับผมมันคือหลังไหนครับเรายังไม่ทราบบ้านเป้าหมาย
ไม่โดนแล้วมันยิงกันยังไง
แต่ก็คือ
รู้สิก็ไม่เคยนั่งยิงอะยิงแต่ใช้ก่อนได้ไหม เฮ้ไปว่ะไปว่ะ อย่างเท่
วางหน้าบ้านมันจะสองลูก
โอ๊ยตาชัยฉันหลุด
โอ้โห
โอ้ยชิบหาย
แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อย
จะสังเกตได้ว่าผมอ่ะโดน
โอ๊ย
เซิร์ฟเวอร์เตะตลอดแล้วก็หลุดออกตลอดนะครับ เวลาขับเครื่องบินแล้วยิงนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับผมแต่ก็ตกเครื่องบินหลายรอบเหมือนกัน
โอเคผมเห็นคุณแล้ว
ทุกวันนะพี่
โอเคเดี๋ยวผมไปหาทางเลี้ยวกลับก่อนนะ
โอเคครับโอ้ยโชคดีที่มีร่ม
กำลังจะปั่นจักรยานกลับบ้านเลยกู
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยคนคิดมาก
อ้าวแสดงว่าเราทวงบาเล็ตคืนได้แล้วดิ
เรากำไรพี่
อ๋อไม่ใช่คนละตี้กับที่ปั๊ม BBB 0นะ
คุณตี้
ไอ้ตีเนี้ยคือที่เหยียบขับรถเหยียบตะชัยที่ปั๊มไง
ใช่ไอ้ขับรถเหยียบตะชัยที่สนามบิน
เอาว่ะ
ผมเติมน้ำมันก่อน
ต้องอย่างนั้นดิครับ
เอ้ามาลีลื้อหมดแล้ว
ต้องเป็นมือหนึ่งกับคนเปิดมือหนึ่ง
หรืออะไรอ่ะ
โต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าว
โฉบไปดูอาคารนี่ตาชัยมีปะ
มี
ฮะเอามีสองชั้นด้วยจัดต่อยดิ
ที่ไหนอ่ะที่ไหน
ประภาคารพี่ปักหัวลงไป
ยิงแม่งก่อน
เอ้ากูหลุด
หลุดอีกแล้ว
อาคารเอเลย
โอ้ย
เอาแต่แกไปไหนอะ
ผมหลุด
เอาแล้วหลุดบนบ้านมันด้วย
โอ้ยังชอบเลยหมดเวลาเลยเดี๋ยวว่าโอ้ยัง
แต่แคทน่าจะตกลงในบ้านมัน
ไอสัตว์เอ้ยเพิ่งยิงได้ไม่กี่นัดเอง
ผมลงจอดกลับไม่ได้นะ
เตะกูจังวะเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
ให้ผม search เหรอ
นอนไง
เอาไอ้
แต่แคทลงไหน
กลางล่ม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 
จากนั้นเราบินโฉบไปเจอ
เปล่าจะถอยรถ
บ้านประภาคารนะครับที่ A4 นะฮะ
ไม้ไม่มีเลย
แล้วมี
ใช้กันเกลี้ยงเลย
ผมใส่
ผู้เล่นนะครับผมสร้างบ้านครอบประภาคารไว้ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวในวันถัดไปครับ เราจะไปแหย่บ้านหลังนี้กัน เราไป raid บ้านหลังนี้กันดูครับว่าจะไหวไหมอะไรยังไงนะครับผม
วัดใจกันดู
เนี่ยไหลลงเมืองวะเนี่ยเชิดหัวเนี่ยแบบเทคระยะสั้นเป็นไงล่ะ
เราต้องกลับบ้านกันแล้ว
นักบินประตูนักบิน
พี่กำลังอยากรู้ว่าไอ้สองลำนั้นแม่งตีไหน
นี่เป็นไง
โอ้โหจ่อหน้าประตูที่ดูดิ
ก็หลังจากนั้นเราบริเวณบ้านเราที่เราฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับผมเราก็โดนแซะรอบๆบ้านอยู่เรื่อยครับมีพวกมาแอบยิงตอด มีพวกมาแอบ ดักยิงหน้าบ้านตลอดเวลานะครับผมซึ่งเขาไม่ได้มา raid ครับเขามาแค่ ยิงแล้วก็ไปยิงแล้วก็ไปยิงแล้วก็ไปประมาณนี้ครับผม
เนี่ยเสียงปืนพี่
เราทราบคร่าวๆแล้วครับว่าเป็นบ้านไหน
ในบูธพี่ ต้องมีเหยื่อสังเวยปะ
ต้องมีเหยื่อไปนอนเล่นบนหลังคาบ้านถ้ามันไม่ยิงแล้วแสดงว่ามันไปแล้ว
เนี่ยที่อยู่เนี่ย
แต่เราก็ยังหาตัวที่ มาแอบยิงเราไม่เจอนะครับผม
ผมว่าไม่เช็คชื่ออย่างเดียวพี่อาจจะเป็นไอ้ตี้แล้วมาเช็คชื่อก็ได้พี่ น่าจะถอนด้วยหรือไม่ก็แบบนอนรอแบบจังหวะเราเผลอแล้วก็ยิงใหม่
อันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับผมใน EP หน้านะครับผมที่เราสเกลบ้านประภาคารแล้วเราไป raid บ้านประภาคารกันนะครับผม บอกเลยว่า EP หน้านี่มีความมันสนุกมากมายครับแล้วก็มีประเด็นอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเยอะมากครับ
ยอดประภาคารยอดประภาคาร
ยังไงก็ฝากรอติดตามชม EP ที่3นะครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม
เฮ้ยมันอยู่ที่รถ
ใช่ไหม
ไหน
ผมตาย
เอ้าเฮ้ยโอ้ยชิบหายละ
เที่ยวมีนะพี่ตรงผมอ่ะ
แล้วไปแอบอะไรตรงนั้น
เออสวย
วิ่งมาวิ่งมาเพชรวิ่งมา
กำลังไปพี่
ไปเติมไปเติม
สามตัวตรงนี้
อันแน่เจ็บเหรอมึงอะ เจ็บเหรอมึงอะ เจ็บเหรอมึงอะ